ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ รายงานผลการดำเนินงานโครงการคัดเลือกสถานศึกษาเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Happiness and Safety Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ประเด็นพิจารณาประกอบด้วย 2 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 การดำเนินการด้านการเสริมสร้างความสุข ส่วนที่ 2 การดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย ส่วนที่ 1 การดำเนินการด้านเสริมสร้างความสุข สุขาดีมีความสุข มีระบบการจัดการในด้านความสะอาดของห้องน้ำ มีการจัดเวรทำความสะอาด ควบคุม ตรวจตราเป็นประจำ ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการจัดระบบน้ำที่มีคุณภาพ ไม่มีลูกน้ำยุงลาย ในภาชนะที่กักเก็บน้ำ อันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ มีระบบระบายอากาศที่ดี ปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ห้องน้ำเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน พร้อมติดป้ายแยกหญิงชาย ห้องน้ำไม่ตั้งอยู่ในบริเวณที่ลับตา มีแสงสว่างเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ ด้านโภชนาการ สถานศึกษามีการจัดทำแผนจัดซื้อ จัดหา บำรุงรักษา วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการจัดบริการอาหาร การจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบกระทรวงการคลัง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อและตรวจรับอาหาร กำหนดรายการอาหารอย่างหลากหลาย ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ปริมาณอาหารที่เพียงพอกับนักเรียนในแต่ละวัน การประกอบอาหาร ผู้ประกอบอาหารแต่งกายสะอาดเรียบร้อย เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคและโรคติดต่อ สวมถุงมือในการหยิบจับอาหารในการประกอบอาหารทุกครั้ง มีการจัดควบคุมดูแล ให้บริการน้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน โรงครัวและโรงอาหารจัดอยู่ในพื้นที่ปลอดโปร่ง มีระบบระบายอากาศที่ดี มีแสงสว่างเพียงพอ ป้องกันสัตว์และแมลง ตามหลักสุขาภิบาล มีการกำหนดมาตรการป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย ในสถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหารเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ส่วนที่ 2 การดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย
นโยบายการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย จัดระบบความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยจัดทำคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร มีการเผยแพร่ประกาศ อาทิเช่น คำสั่งเวร คำสั่งเวรประจำวัน รายงานตรวจเช็คความปลอดภัยของอาคาร มีการจัดกิจกรรมโครงการเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ในแผนปฏิบัติการโดยทำประกาศเรื่องการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ได้จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานความปลอดภัยด้านผู้เรียน สถานศึกษามีความตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพที่ดีของนักเรียน เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อในเด็ก ซึ่งได้ดำเนินการตรวจสุขภาพ คัดกรองนักเรียนก่อนเข้าเรียนในห้องเรียนเสมอ โดยครูประจำชั้น ครูอนามัย มีการดูแล เฝ้าสังเกตอาการเจ็บป่วยของนักเรียนอย่างใกล้ชิด ภายในสถานศึกษาได้มีการจัดห้องพยาบาลที่ถูกสุขลักษณะพร้อมต่อการใช้งานด้านปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในกรณีที่เกิดเหตุเกินความควบคุมดูแลได้นั้น จะมีการส่งต่อแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที นอกจากนี้งานอนามัยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการตรวจสุขภาพประจำปีของบุคลากร ครูในสถานศึกษาจึงได้มีการประสานงานภาคีเครือข่ายโรงพยาบาลประจำจังหวัดบุรีรัมย์ตรวจสุขภาพให้แก่ครู บุคลากร และนักเรียน อีกทั้งยังมีเครือข่ายจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองโพง ตำบลอีสาน จังหวัดบุรีรัมย์ สำรวจและฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก HPV สำหรับนักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไป การดำเนินงานความปลอดภัยด้านสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา สถานศึกษามีการสำรวจ ซ่อมบำรุง ระบบป้องกัน ระบบแจ้งเตือน ระบบอาณัติสัญญาณเตือนภัยเป็นประจำ สม่ำเสมอ อีกทั้งยังมีการขจัดมุมอับและจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน การดำเนินงานความปลอดภัยด้านการรักษาความปลอดภัย สถานศึกษาดำเนินการด้านความปลอดภัย โดยมีการกำชับให้ผู้สอนดูแลนักเรียนในช่วงเวลาของการเรียนการสอน และช่วงเวลาการจัดกิจกรรมประจำวันเป็นประจำทุกวันอย่างเคร่งครัด คัดกรองบุคลากรภายนอกที่เข้ามาติดต่อราชการภายในสถานศึกษาทุกครั้ง รวมถึงได้มีการนำเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดมาใช้เพื่อเฝ้าระวังในสถานการณ์ฉุกเฉินอีกด้วยการดำเนินงานความปลอดภัยด้านอุบัติภัยในโรงเรียน สถานศึกษามีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมกับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เช่น ทางลาด ราวจับ ป้ายเตือน ป้ายสัญลักษณ์ ป้ายบอกทางที่ชัดเจน มีจุดบริการรับส่งนักเรียน มีจุดรวมพล การดำเนินงานความปลอดภัย ด้านปัญหาสังคม สถานศึกษามีการจัดประชุมผู้ปกครองและนักเรียนเพื่อให้มีความรู้และปลูกจิตสำนึกในการป้องกันตนเอง การล้อเลียนและกลั่นแกล้งในชั้นเรียน รวมถึงภัยอื่นๆในรูปแบบที่หลากหลาย การสร้างภาคีเครือข่าย งานสถานศึกษาปลอดภัย สถานศึกษามีการสร้างภาคีเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการสร้างความร่วมมือในการดำเนินงานระหว่างหน่วยงานภายนอกทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา การส่งเสริมและสนับสนุนตามมาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำแผนเผชิญเหตุด้านความปลอดภัย และมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในระดับห้องปฏิบัติการ และภาคสนามอย่างสม่ำเสมอ มีการรายงานเหตุการณ์เหตุฉุกเฉิน ผ่านกลุ่มไลน์สถานศึกษา ผ่านระบบ MOE Safety Center เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ทันท่วงที มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานตามมาตรการกำกับติดตามการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา
สถานศึกษามีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล พร้อมทั้งซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัย ให้แก่คุณครู บุคลากรของสถานศึกษาทุกท่าน ให้มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์เบื้องต้นได้ มีการประเมินผลและนำผลการประเมินไปพัฒนางานด้านความปลอดภัยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สถานศึกษามีการดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกด้าน จนได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีพุทธศักราช 2564 ลำดับ 3 ระดับเงิน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเสริมสร้างทักษะชีวิตประจำปีพุทธศักราช 2565 ระดับดีเด่น และรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเสริมสร้างทักษะชีวิตประจำปีพุทธศักราช 2566 ลำดับ 3 ระดับดีเด่น